สวัสดีค่ะ กิ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทอล์กกันนะคะในเรื่องของฝ้ากับอาหารนะคะ หากคุณไม่รู้เรื่องนี้แล้วก็รักษาฝ้าทั้งชีวิตเนี่ยก็อาจจะไม่ดีขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยกิ่งขอเกริ่นนะคะก่อนนะคะว่าฝ้านั้นนะคะเกิดได้จากหลายสาเหตุปัจจัยนะคะ และหนึ่งในสาเหตุปัจจัยนั้นนะคะก็คือเรื่องของระดับฮอร์โมนนะคะเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนในร่างกายนะคะ ดังนั้นนะคะหากคุณนะคะเป็นคนที่เป็นฝ้าได้ง่ายนะคะแม้ว่าชีวิตนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ได้โดนแดดเลยทากันแดดทุกวัน แต่ทำไมฝ้าก็ยังขึ้นนะคะ นั่นแหละค่ะ คุณลองสังเกตดูนะคะว่าอาหารเหล่านี้นะคะเป็นอาหารที่คุณชอบทานแล้วก็ทานอยู่บ่อยๆ หรือเปล่านะคะ ซึ่งนะคะมันมีส่วนนะคะทำให้เรานะคะเป็นฝ้าได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ อาหารนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ1นะคะคืออาหารจำพวกถั่วเหลืองค่ะ และแน่นอนนะคะก็ครอบคลุมไปถึงอาหารแปรรูปที่มาจากถั่วเหลืองทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้น้ำเต้าหู้นะคะ เพราะเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าถั่วเหลืองคือแหล่งที่มีไฟโตเอสโตรเจนในปริมาณที่สูงแน่นอนค่ะ นี่แหละค่ะเป็นแหล่งที่ทำให้เรานะคะเสียสมดุลของระดับเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนในร่างกายหากเราบริโภคในปริมาณเยอะๆนะคะ แหล่งที่2นะคะที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะก็คือพวกเนื้อหมูเนื้อไก่นะคะ อย่างที่เกริ่นไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าเนื้อหมูเนื้อไก่นะคะ เวลาการที่เขาเลี้ยงนะคะเขาจะกระตุ้นด้วยฮอร์โมนสังเคราะห์ต่างๆนะคะ มากมายในการเลี้ยงและแน่นอนค่ะ หากเราทานพวกนี้เยอะๆนะคะ มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยเสียสมดุลของระดับ ตัวฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนในร่างกายนะคะ นอกจากนี้เนี่ยขอแถมอีกนิดนึงก็คือเรื่องของยานะคะ ก็คือคนที่ใช้ยาคุมนะคะ แล้วก็ยากลุ่มสเตียรอยด์นะคะ แน่นอนนะคะ การที่เราใช้ยากลุ่มพวกนี้นะคะจะทำให้เรานะคะเป็นฝ้าได้ง่ายนะคะ ยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ คนที่เป็นฝ้าได้ง่ายนะคะ ควรที่จะหลีกเลี่ยงอะไรบ้างนะคะ1นะคะก็คือถั่วเหลือง แล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่มาจากถั่วเหลืองด้วยไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้เต้าหู้นะคะ และ2นะคะก็คือเนื้อหมูเนื้อไก่นะคะ นอกจากนี้ที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมนึกถึงยาที่เราใช้อยู่ด้วยนะคะ ยาคุมแล้วก็ยาสเตียรอยด์มีผลต่อเรื่องของการเกิดฝ้าได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้ากลัวเป็นฝ้าอย่าลืมทากันแดดทุกวันนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดแล้วก็โดนรังสี UV ด้วยนะคะ วันนี้กิ่งฝากไว้เท่านี้นะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ